ไม่รู้จะเริ่มคลิปนี้ด้วยความรู้สึกยังไงดีครับ มันเซ็งไหม ช็อตฟีลไหม มันควรจะรู้สึกยังไงดีวะในเมื่อแบบมัน ได้สองประตูอยู่ในมือแล้ว โอเคอาจจะครองบอลไม่ได้เยอะ แต่ว่า สกอร์เนี้ยแล้วเล่นในบ้านเนี่ย ถ้า เน้น คุมจังหวะเอาไว้ทำให้ทุกอย่างมันนิ่งขึ้น ไม่เสียประตู ที่มันไม่ควรเสีย ทีมก็น่าจะ ไม่ยากในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ โชคด้วยผู้ตัดสินด้วยคือเกมนี้มีปัจจัยหลายอย่างมากที่ ที่ทำให้ผลมันจบแบบนี้ครับยูไนเต็ด ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเซบีย่าไปสองต่อสอง ก็ทำให้เซบีย่า ยังคงเป็นทีมที่ เป็นตัวแสบของยูไนเต็ดต่อไปนะครับแม้ว่ามันจะยังไม่จบแม้ว่ามันจะเหลืออีกเกมที่รามอนซานเชสบิสควรแต่มันก็ หนักหนาสาหัสมากๆในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ การจัดตัววันนี้ครับก็ full team ครับ เท่าที่จะจัดได้เพราะว่า แรชฟอร์ด ไม่พร้อมลงเล่นอยู่แล้วนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับเช่นเดียวกับลุคชอแล้วก็สกอตแม็กทูมิเน่นะครับไม่รวม ทางอเลฮันโดรกานาโชที่เจ็บอยู่เดิม ประตูเป็น เด เค อาร์ นะครับเกมรับ full team ครับ ก็วานบิซาก้าแบ็คขวานะครับเพราะว่าควรจะลงมากกว่าดาโลอยู่แล้วคู่เซนเตอร์ก็วารานกับมาร์ติเนสซ้ายเพราะว่าชอยังไม่หายก็ต้องใช้มาลาเซียนะครับกลางนะครับคริสเตียนเอริกเซนยัง ไม่พร้อมที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงเต็มเกมในเรื่องของการไต่ความฟิตนะครับคาเซมิโร่ยืนคู่กับบรูโน่ที่ช่วงหลังเล่นเป็นตัวต่ำแล้ว work นะครับมีจังหวะออกบอลยาวๆคุมจังหวะเกมจากแดนล่างได้ แล้วก็ดันปาเดบมาเซลซาบิเซอร์ไปด้านบนแอนโทนีขวาซานโชซ้ายแล้วก็มาเซียลหน้าเป้า ซึ่งเอาจริงช่วงต้นเกมเนี่ยนาทีแรกเนี่ยนะครับยูไนเต็ด เกือบจะได้ ประตูขึ้นนำด้วยซ้ำคือ น่าเสียดายที่ เป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนเกือบไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนาทีที่ สิบสี่ ของเกมนะครับยูไนเต็ดก็มาได้ประตูขึ้นนำ จากจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับไหลบอลให้ มาเซล ซาบิเซอร์ ซัด เต็มๆสวยมากนะครับเป็นประตู หนึ่งศูนย์ คือต้องชมจังหวะการ สอด เข้าไป ยิงประตูของซาบิเซอร์นะครับคือเขากลายเป็นมิดฟิลด์เบอร์แปด มิดฟิลด์ตัวกลางที่โอ้โหจังหวะสอดขึ้นไปเข้าทำในอันตรายมากนะครับนี่คือลูกแรกซึ่งจุดหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาเซียลทำได้ดีด้วยแล้วก็ลูกที่สองเนี่ยมาทำแอสซิสต์เต็มๆเลยครับจากจังหวะที่ แทงทะลุไปนะครับแล้วก็ ซาบิเซอร์เนี่ยสอดเข้าไปหลังลายสวยมากแล้วก็ หาจังหวะแต่งให้มันเข้าที่แล้วก็ซัดตูมเป็นประตู สองศูนย์ ของ ยูไนเต็ด ทุกอย่างมันก็น่าจะดู เข้าที่เข้าทางครับมันก็ดูโอเคหมดเลยเพราะว่าได้สกอร์นำ สองศูนย์ เอาจริงๆคือผมว่า แฟนช่องหลายท่านก็น่าจะคิดถึงการยิงเพิ่ม สามศูนย์ ไหม สี่ศูนย์ ไหมโอเคผมเข้าใจว่าเซบีย่าไม่ไม่หมูอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าฤดูกาลนี้เขาจะฟอร์มไม่ดี ผลการแข่งขันไม่ดีอันดับไม่ดีแต่ว่าคือด้วยโมเมนตัมแล้วก็เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเอาจริงผมคาดหวังว่ามันจะมีประตูมากกว่านี้จริงๆนะ แต่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มมีปัจจัยบางอย่างที่มันไม่เข้าทางเรานะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวะ ของลาเมล่าที่ไปย่ำใส่คาเซมิโร่ซึ่งเอาจริงๆมันก็ สุดท้ายมันก็อยู่ที่ดุลยพินิจนะครับ ผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ แล้วทีมงาน วี อาร์ ก็ไม่ได้ให้ใบแดง เรื่องนี้มันก็มองยากอย่างที่เราเคยคุยกันมาหลายครั้งว่า มาตรฐานของผู้ตัดสินและดุลยพินิจของผู้ตัดสินแค่คนเดียวหรือสองคน บางทีมันส่งผลต่อเกมนะครับ ผู้ตัดสินห้อง วี อาร์ บางคนลืมตีเส้น รีเมซันนะครับปัจจุบันก็ออกไปละ ผู้ตัดสินบางคนนะครับยอมรับว่าตัดสินพลาดในภายหลังอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจังหวะเหล่านี้มันมันไม่ควรจะเอาชะตาของทีมทีมนึงไปอยู่ในดุลยพินิจของผู้ตัดสินคนเดียวนะครับแต่ถามว่าย่ำไหมมันก็เป็นจังหวะย่ำซึ่ง สมมุติผู้ตัดสินสิบคนแล้วจะมีใครสักคนที่ให้แดงผมก็ไม่แปลกใจนะจังหวะที่คาเซมิโร่โดนย่ำ นะครับแล้วก็บรูโน่นะครับ อ่า ก็คือล้มตัวสกัดแหละแล้วทีนี้พอล้มตัวปุ๊บนะครับแขนมันก็กางออก สุดท้ายก็โดนเตะยัดโดนใบเหลืองอีกกลายเป็นเจตนาตั้งใจทำแฮนด์บอล แล้วกลายเป็นว่าบรูโน่ที่โดนคาดโทษเหลืองอยู่แล้วเกมหน้าจะเล่นไม่ได้ นะครับ จบครึ่งแรกแฟนยูไนเต็ดก็บ่นคำตัดสินของผู้ตัดสินแต่ว่าก็ยังนำอยู่สองประตู จุดที่ผมจะคุยต่อมาก็คือแอนโทนี นะครับว่ากันตรงๆ วันนี้เนี่ยโอ้โห เป็นนักสู้จริงๆนะฮะไอแดงเป็นนักสู้จริงๆโอ้ไปวัดไปบวกไป อือหือ แม่ คือใช้คำว่าตาต่อตาฟันต่อฟันกับ ทางอาคุนย่านะครับแบ็กซ้ายของเซบีย่า สุดท้ายคือ ก็ว่าตามตรงนะ ถ้าสมมติอยู่จนจบเกมเนี่ยแอนโทนีก็ไม่แน่เหมือนกันว่าว่าจะ คุมอารมณ์ตัวเองอยู่ไหมนะครับแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมจะพูดสิ่งที่ผมจะพูดก็คือแอนโทนียังบ้าปั่นเหมือนเดิมครับบ้าปั่นเสาไกลเหมือนเดิมผมใช้คำนี้ก็คือเหมือนว่า ผมว่าเขาหมกมุ่นน่ะ กับกับการยิงเสาไกลทั้งที่เอาจริงช็อตที่ผมว่า มันน่าจะจ่าย ตามช่องไปให้กับซาบิเซอร์ คือซาบิเซอร์วิ่งทำทาง คือถ้าคุณมองเพื่อนคุณจ่าย ผมว่าซาบิเซอร์มีสิทธิ์ทำแฮตทริก แล้วพอ สามศูนย์ มันก็มีโอกาสที่เกมมันจะขาดตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ในเกมยุโรปแบบเนี้ยรอบลึกๆแบบเนี้ย บางทีอ่ะ บางจังหวะที่มันเหมือนจะไม่สำคัญ นะครับ โอกาสบางโอกาสที่ เราคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรพลาดแล้ว ต่อไปอาจจะมีอีก เอาจังหวะต่อไปก็ได้ แต่บางทีมันไม่มีจังหวะต่อไปให้คุณแล้ว แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องมาย้อนเสียดายถึงจังหวะที่คุณพลาด นะครับ ซึ่ง คือวันนี้จริงๆแอนโทนีก็มีช็อตล็อกหลบเลี้ยงเอ่อเลี้ยงจี้สร้างจังหวะโต้กลับ สร้างจังหวะ quick attack fast attack มากมาย มันดีครับ แต่สุดท้ายมันก็คือเรื่องเดิมๆ คือจังหวะจบของแอนโทนีซึ่ง อย่างที่ผมบอกแล้วผมก็จะพูดเหมือนเดิม ปัญหาของแอนโทนีอยู่ที่เรื่องเดิมครับ คือเขาควรจะ เอ่อ เลิกหมกมุ่นกับ สิ่งที่ตัวเองคิดอะฉันต้องปั่นเข้าเสาไกล ฉันต้องยิงลูกหากินให้ได้ มองเพื่อนบ้างจ่ายเพื่อนบ้างครับ มันน่าเสียดายมากที่ โอเค จริงๆมันช็อตที่ยิงชนคานช็อตนั้นก็คือยิงได้ดีนะ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกอะมันต้องเปลี่ยนที่ mindset เขานะครับ เอาล่ะ จริงๆเนี่ย สิ่งที่แฟนช่องหลายท่านพูดกันเยอะที่สุดคือการเปลี่ยนตัวของเอริกเทนฮากนะครับ ว่านำตรงเทนฮากเปลี่ยน ทั้งหมด ห้า โควต้านะครับ ซึ่ง ห้า โควต้านี้เนี่ย เราก็ต้องมาดูกันว่าโควต้าไหนที่มันต้องเปลี่ยน หรือว่าโควต้าไหนที่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย ราฟาเอล วารานมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับ ลอรี่วิทเวลก็เขียนชัดเจนตั้งแต่ในช่วง พักครึ่งนะครับ ว่าวารานเจ็บเปลี่ยนเอาแม็กควายลงมานะครับ นี่คือการเปลี่ยนตัวที่ก็ เข้าใจได้นะครับ มันจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ แม้ว่าวารานอาจจะ ไม่ได้ดู มีอาการบาดเจ็บที่เล่นต่อไม่ได้ณเวลานั้น แต่สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนออกไปก่อน เพราะว่าโปรแกรมมันเหลืออีกเยอะ อ่ะเสียไปหนึ่งโควต้านะครับ เหลืออีกสี่โควต้า โควต้าต่อไปนะครับ คริสเตียน เอริกเซนลงแทนบรูโน่ เฟอร์นันเดส อันเนี้ย ผมรู้สึกว่า มันก็น่าคิด คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสในเกมหน้าที่ รามอน ซานเชส วิสควรเล่นไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะแต่มองอีกมุมนึงนะครับ ก็คือเดี๋ยวมีเกมวันอาทิตย์ที่เจอกับ Nottingham Forest จะเก็บแรงบรูโน่ไว้ อ่ะก็จะมองในมุมนั้นก็ได้ครับ ไม่แปลก แล้วก็คริสเตียน เอริกเซนก็ต้องไต่ความฟิตของตัวเอง แต่ถามว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนบรูโน่ออกไหม คือจำเป็นขนาดนั้นไหม ก็ไม่ เวกฮอสแทนมาสยาว อันนี้ในมุมผมนะ ผมรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาเซียลออกเลยครับ นี่คือเกมที่มาเซียลเล่นดี ลงไปล้วงบอลเก็บบอลได้ แล้วคุณสังเกตไหมว่าพอเวคฮอสลงมาเนี่ย นอกจากจังหวะที่วิ่งไปปั๊มบอลจากโบโน่ แทบไม่มีจังหวะที่พี่โย่งวาเวคฮอสได้ ทำอะไรที่เก็บบอลให้กับทีมได้เลยครับ วันนี้กลายเป็นวันที่หมากเล่นเด่นมาก โดยเฉพาะในช่วงต้นครึ่งแรก ฉะนั้นหมาก น่าจะได้เวลาในการอยู่กับเกมมากขึ้น ไปจนจบ เจดอนซานโช อ่ะผมว่าถ้าคุณสังเกตซานโชโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยคือเขาช่วยเกมรับน้อยนะครับเขาวิ่งน้อย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับความฟิตหรือว่าเขาเจ็บหรืออะไรไหมนะครับเทนฮากคงรู้สึกว่าเขาอยากได้นักเตะที่ วิ่งมากขึ้น คอยเพรสมากขึ้น พยายามใส่พลังลงไปในเกมมากขึ้นกว่านี้ ก็เลยเปลี่ยนอีลังกาลงมา ซึ่งผมก็เข้าใจแฟนเพจแฟนช่องส่วนมากว่า ก็เห็นอีลังกาแล้วก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ถามว่ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนซานโชไหม ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่า ซานโชเจ็บหรือเปล่า ถ้าซานโชไม่เจ็บ ผมว่าก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย สามโควต้าตรงกลางนาที หกสิบสอง เนี่ย นี่คือจุดที่ ผมว่าไอ้เทนฮากน่าจะโดนวิจารณ์เยอะนะครับ ซึ่งถ้าถามผมสามโควต้าเนี้ย ผมไม่เข้าใจโควต้าของมาซิยาวที่ถูกถอดเวกฮอสเล่นแทน มากที่สุด อันนี้ก็ย้ำว่า in case ว่าถ้าหมากไม่เจ็บนะครับ และถ้าซานโชไม่เจ็บเปลี่ยนอีลังกาลงมาก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น โควต้าสุดท้ายครับ เปลี่ยนเอา ฟาคุนโดเปตรีลงแทนแอนโทนี คือถ้าใครดูเต็มเกมคุณก็จะรู้ว่า แอนโทนีเนี่ยมี ประเด็นอยู่กับทางอาคูญาตลอดทั้งในช่วงครึ่งหลังจะ <laughs> คือถ้าสมมติว่ามันกลายเป็นโอ้โหศึกเวทีราชดำเนินก็คงจะ จัดกันตรงนั้นแล้วอะฮะ ผมก็เข้าใจว่าตอนนั้นแอนโทนีก็ ก็ฟิลมันจะ ใกล้จะขาดอยู่แล้วอะมันก็เลยต้องเปลี่ยนฟาคุนโดเปตรีลงมา คือ แอนโทนีถูกถอดออกเพราะเหลืองติดตัวและเสี่ยงจะโดนแดงเนี่ยเข้าใจ นะครับผมว่าแฟนบอลโอเคนะอันนี้คือ ผมก็ไปตัดสินแทนใครไม่ได้เนาะแต่ว่าแม็กควายแทนวารานนี่คืออาการบาดเจ็บชัดเจนอยู่แล้วฟาคุนโดแทนแอนโทนีผมว่าเข้าใจได้แต่ทีนี้สามโควต้าตรงกลางเนี่ย อันนี้ว่านดำรงคือ เทนฮากดูใช้โควต้า แบบ จำเป็นน้อยไปหน่อยแต่เรื่องนี้ถ้าแฟนเพจแฟนช่องที่มองว่าเฮ้ยก็เทนฮากเขาจะพักตัวนี่เขามีเหตุผลอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ผมก็มองว่า บางโควต้าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ทีนี้ถามว่า ทีมทีมนึงเปลี่ยนได้แค่ห้าคนถูกไหมครับอย่างในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะมี การเปลี่ยนตัวพิเศษในกรณีที่เจ็บบริเวณศีรษะถูกไหม แต่สุดแท้แล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้เจ็บศีรษะยังไงคุณเปลี่ยนได้แค่ห้าคน ฉะนั้นเนี่ยโค้ชหลายคนเนี่ยเขาก็จะเลือก เก็บโควต้าท้ายๆไว้เผื่อมันฉุกเฉิน ซึ่งอันนี้ผมว่าก็น่าจะเป็น สิ่งที่เทนฮากต้องนำไปปรับในเกมต่อๆไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอลิซันโดมาร์ติเนสเจ็บ ปัญหาเกิดเพราะว่าเล่นสิบคนเล่นสิบคนไม่พอนะครับมันกลายเป็นว่าเซนเตอร์เนี่ยเหลือแม็กควายแค่คนเดียวต้องขยับเอาพี่ใหญ่คาเซมิโร่มาเล่นเป็นเซนเตอร์แล้วกลางมันก็โบแล้วก็เจอฝั่งเซเบีย bomb แล้ว bomb อีกนะครับจุดที่ต้องคุยต่อไปคือประตูที่เสียนะครับจังหวะประตู สองสอง ก่อนนะ สองสอง ที่เอ่อโหม่งไปโดน แม็กควายเข้าจากจังหวะโหม่งของเอเนสรีเนี่ย อันเนี้ยเพื่อความแฟร์ต่อ แฮร์รี่แม็กควายนะฮะ ว่าเขาไม่ได้เพราะว่าคือช็อตเนี้ยบอลมันไปเด้งโดนเขานะครับแม็กควายไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์นะแล้วเกมนี้แม็กควายก็ไม่ได้เล่น แย่หรือว่ามีช็อตที่น่าตำหนิขนาดนั้นแต่แน่นอนทุกท่านคงเห็นอยู่แล้วว่าช็อตที่สมควรโดนตำหนิจริงๆคือไตเรลมาเลเซียครับคุณไม่ละเอียดคุณประมาทนะครับคุณไม่มีสมาธิคุณแบบ switch off อ่ะคุณคุณดูเหม่อแล้วคุณไม่ได้ตามตัวหลังเลยนะครับตัวหลังที่เปิดยัดเข้ามาเนี่ย คุณไม่ได้ตามเขาเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยมัน ต้องตำหนิไตเรลมาเลเซียจริงๆครับ คือจุดหนึ่งที่มันต่อเนื่องกันมานะอ่ะ ฝ้าของเซบีย่าอาจจะ ต้องเหลือผู้เล่นน้อยกว่านี้ไหมถ้าสมมติว่าผู้ตัดสินบางคนมองว่าลาเมล่าควรจะแดงนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจนะ แอนโทนีถ้าเขาจ่ายให้เพื่อนบ้างนะครับถ้าเขาจบสกอร์คมกว่านี้อาจจะมีประตูเพิ่มไหม นะครับ แต่สุดแท้แล้วแต่เนี่ยมาเลเซียไม่ควรพลาดครับผมเข้าใจนะว่าไอ้ไอ้ท่าลาเมล่าแดง ท่าแอนโทนียิงคมกว่านี้คำว่าท่าไม่มีโลกฟุตบอลครับผมเข้าใจ แต่จุดที่มันต้อง ไม่พลาดหรือไม่ควรมีคำว่าท่าคือจังหวะของมาเลเซียครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องชมดาวิดเดเคอาร์นะครับกับจังหวะเซฟอภินิหารเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าไม่มีพี่เดเกมนี้ก็คงจะแย่กว่านี้ไปแล้ว คือจริงๆเนี่ย ด้วยรูปเกมเนี่ยเอาซะหน่อยแล้วกันนะครับพูดในในในส่วนของรูปเกมเรื่องแท็กติกซะหน่อยยูไนเต็ดไม่ได้ครองบอลเยอะนะครับ แต่ว่าอาศัยจังหวะที่เปลี่ยนจากรับเป็นรุกแก้บอลจาก ข้างล่างขึ้นมาและทีมมีพี่ใหญ่คาเซมิโร่ที่แก้บอลมาจากแนวลึกได้แล้วต้องชมมาซิยาวนะวันนี้เขามาล้วงบอลเชื่อมตรงกลางได้ดีมากทำให้ทีมอ่ะได้จังหวะโต้กลับแล้วซานโชแอนโทนีมีความเร็วอยู่แล้วบวกกับซาเบเซอร์สอดมา ข้างหลัง จากสามตัวบนกลายเป็นตัวที่สี่แล้วหลุดเข้าไปยิงได้ คือมันกลายเป็นจังหวะโต้เร็วจังหวะแลกกันมากกว่าแต่ว่ายูไนเต็ดก็ไม่ได้คุมเกมได้เบ็ดเสร็จขนาดนั้นนะครับอันนี้ขออนุญาตพูดถึงแท็กติกเรื่องรูปเกมนิดนึง แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้สำคัญนะเพราะว่า จุดที่ทำให้ยูไนเต็ดไม่ชนะในเกมนี้ความผิดพลาดส่วนบุคคลและมาเลเซีย คือคือเราไม่อยากจะไปโทษใครหรือว่าแบบ จะไปทำให้นักเตะคนหนึ่งต้องโดนตำหนิขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมว่าหวังว่ามันจะเป็นบทเรียนของมาเลเซียให้เขาละเอียดกว่านี้ละกันแต่ผมเชื่อว่าเกมต่อไปที่เจอกับฟอเรสอะลุคชอน่าจะกลับมาได้ละนะครับชอไม่น่าเป็นอะไรมากแต่ปัญหาสำคัญคือเราไม่รู้ว่าวารานจะเจ็บนานเท่าไหร่นะครับ อืมช่วงเวลาที่อัดคลิปนี้คงจะยังไม่ทราบ ต้องรอสแกนผมพูดวารานก่อนเพราะว่าผมว่าวารานเบากว่า แต่ว่าเลซันโดรมาร์ติเนสที่ ลงน้ำหนักไม่ได้นะครับต้องเอ่อลงเปลกุมหน้าคือแบบนี้มันชัดเจนว่ามันน่าจะพัก ค่อนข้าง ไม่แป๊บเดียวอะครับ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวบางคนสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่เอ็นร้อยหวายคือถ้าเป็นเอ็นร้อยหวายก็หลักเดือนหลักเดือนก็คือน่าจะ อาจจะไม่ได้เล่นซีซั่นนี้แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจต้องรอดูอีกทีนะครับ อันนี้ย้ำว่าผมอัดคลิปคืนวันพฤหัสหลังจบเกมก็ต้องรอดูว่าวันศุกร์ถ้าท่านไหนดูคลิปวันศุกร์มันจะมีข่าวอะไรออกมาไหมก็ต้องรอตามกันแต่ว่าสุดท้ายยูไนเต็ดก็จะเหลือเซนเตอร์สามคนที่เล่นได้ก็คือชอ แม็กควายแล้วก็ลินเดเลฟ ซึ่งถ้าคุณใช้ชอเป็นเซนเตอร์คุณก็ต้องใช้มาเลเซียเป็นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายนะครับซึ่งมาเลเซียความมั่นใจความละเอียด ความเนียนในการเล่นประสบการณ์มันก็อย่างที่ เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ก็ ถามว่าโอกาสเข้ารอบ เอาว่าตามตรงนะพอมันขาดตัวเยอะขนาดนี้นะครับบรูโน่ไม่อยู่ เพราะว่าติดโทษแบน ลิซันโดรมาร์ติเนส ราฟาเอล วาราน เจ็บคู่ นะครับแรชฟอร์ดไม่รู้จะหายกลับมาไหมยูไนเต็ดอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ได้ได้เปรียบเซบีย่านะครับแต่ถามว่ามีโอกาสชนะไหมถ้าวาง game plan ดีๆก็มีโอกาสที่จะทำได้ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็หนักมากๆสำหรับการที่ยูไนเต็ดจะ เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับมันไม่ใช่งานง่ายแล้ว แต่สุดท้ายเกมมันก็จบไปแล้วครับก็ต้องมาว่ากันต่อไป ในเกมที่เจอกับ Forest วันอาทิตย์นี้นะครับก็รอเชียร์ทีมรอติดตามมันต่อไป ผมเข้าใจว่าหลายท่านหัวร้อนหลายท่าน เซ็งนะครับแต่ว่าฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ บางทีมันก็ ไม่มีวันไหนที่มันเป็นของเราและบางทีวันที่เป็นต่ออยู่ดีๆก็ เสียสองประตูมันมีวันแบบนี้เยอะครับก็แค่ ต้องอยู่กับมันให้ได้รับกับมันให้ได้แล้วก็เชียร์ทีมต่อไป เป็นผลการแข่งขันที่ผมเซ็งมากเลยนะครับแต่ว่า ก็ทำยังไงได้ครับเราเป็นแฟนบอลเราต้อง support ทีมแค่นั้นจริงๆเชียร์กันต่อครับ เชิดหน้าขึ้น ให้กำลังใจนักเตะที่เหลืออยู่ แล้วก็ ปลุกใจกันครับ เอาไว้เกมเจอ Forest มาว่ากันหวังว่าทีมจะกลับมา อยู่ในเส้นทางของการเป็นผู้ชนะได้ ทุกท่านอยากจะวิจารณ์อะไรติใครนะครับ ในมุมของท่านคิดว่าเออเทนฮากพลาดไหมพลาดอย่างไร หรือมองว่าเทนฮาก มีข้อจำกัดในการเปลี่ยนตัว อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะวิจารณ์นักเตะคนไหนให้กำลังใจนักเตะคนไหนก็ด้านล่างนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนเช่นเดิม ขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Yamaha Fazzio ครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมรถจักรยานยนต์ที่สมรรถนะยอดเยี่ยมนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ อย่าง Yamaha Fazzio Gen ใหม่สไตล์นี้นะครับ หวังว่าฟอร์มของ United จะกลับมาร้อนแรงนะครับ เหมือนกับ Yamaha Fazzio นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับกับร้าน Sea Bangkok ครับ ร้านอาหารทะเลใจกลางทองหล่อนะครับ คิดถึงร้านอาหารทะเลก็คิดถึงร้าน Sea Bangkok ที่ซอยทองหล่อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมนูปลา กุ้งปูนะครับ อาหารทะเลทุกชนิดพร้อมเสิร์ฟคุณบิ๊กยืนยันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พร้อมกับเมนูเด็ดปูผัดซีซอส กินกับมันโถอร่อยมากๆนะครับ ยังไงคิดถึงร้านอาหารทะเล ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับร้าน Sea Bangkok นะครับ ผมยิ้มให้ช่วงท้ายเพราะว่าสุดท้ายเราต้องให้กำลังใจกันไปครับ เพราะว่ามันผ่านไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับ จับมือกันต่อแล้วก็เชียร์ไปด้วยกัน ผมพูดได้แค่นี้จริงๆ อย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์บทเรียนที่ดีของใครหลายๆคนในเกมนี้ครับ และสุดท้าย เรายังไม่ตกรอบครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ Football Bloody Hell หลังเกมเจอ Forest ครับ สวัสดีครับ